เอามาดูกิริยาขยะในท้องนิทาน ในนิทาน นักศึกษาก็ดูดูท้องเรื่องมาแล้วกัน เขาจะดำเนินดูอารัมภกถาในแต่ใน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 แต่ละเรื่อง อารัมภกถาในแต่ละเรื่อง ว่า บุคคลนั้นอยู่ที่ไหนอย่างไร นะ วัตมานาหนึ่งอาชัตนีหนึ่งอันนี้ไม่ได้เพาะนะหนึ่งอาชัตนีหนึ่งใช้สองตัวนี้สองหมวดนี้ วัตมานาคือหมวดปัจจุบันการอาชัตนีก็คือหมวดอดีตการเป็นพาร์ทอดีตการเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว แต่นิยมใช้อาชัตนีมากกว่าวัตมานานิยมนะความนิยมคือเรื่องราวของเรื่องต่างๆที่เรา เล่านิทานเรื่องที่ผ่านมาแล้ว นะเช่นเตนะ สัมมเยนะพุทโธภควาราชกเหวิหารติทิชากุเตปปเต โดยสมัยนั้นแลเตนะสัมมเยนะ สัมมเยนะแปลว่าโดยสมัยเตนะนั้น ไม่มีแลนะ ถ้ามีโขถึงจะมีว่าแล ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพุทโธผู้เบิกบานแล้ว ถ้ามาซ้อนกันนั้นพุทโธแปลว่าอะไรรู้แล้วเบิกบานแล้วตื่นแล้วตรงนี้เราก็เลือกเอา นะอาตมาก็เลยเลือกว่าผู้เบิกบานแล้วโยมอาจจะเรียกว่าจะใช้คำว่าผู้ตื่นแล้ว ผู้รู้แล้ว หรือผู้พระพุทธเจ้าก็ได้จะเขียนได้เลยนะ ขอให้มีคำว่าผู้นำหน้าเพราะว่าเป็นคุณนามของคน พระผู้มีพระภาคผู้ผู้สัมมาสัมพุทธเจ้า อ่านว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เบิกบานแล้ว ปัมพเต ปัมพเต วิหารติอย่างเงี้ยวิหารติย่อมประทับอยู่ มีทั้งย่อมทั้งอยู่นะ หรือประทับอยู่อยู่ถ้าอยู่ใช้วิหาระแปลว่าอยู่นะแปลว่าอยู่เพราะนั้นอยู่อีกคำหนึ่งคือติตัวนี้ติติติวิภัตติอยู่อยู่จะอยู่ย่อมอยู่ เราก็ใช้ราชาศัพท์หน่อยย่อมประทับอยู่ ที่ภูเขาชิชกูฏ นะภูเขาก็คือนี่ปัมปเตที่ภูเขาชื่อว่าชิชกูฏ ชิชกูฏเนี่ยแปลว่าหัวแรง
หัวแดง
อ่า
เขาหัวแดง
ไม่รู้ว่าโยมยุคนี้ เคยเห็นแรงไหม
เคยเห็น
เห็นเห็นในสารคดี นะอาตมาก็เกิดไม่ทันหรอกสมัยพ่อแม่เขาเล่าให้ฟังอยู่ว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยแรงเยอะ
แรงเยอะ
เออวัวควายตายเขาไม่เขาไม่เอาไปกินเขาไปเขาไปไปทิ้งไง
หมาตายควายตายมาเต็มทุ่งนา
พอมันลงหาลงเนี่ยเขาไปทิ้ง
ไปแอบดู
ทุกวันนี้ไม่เหลือนะเชื่ออย่างเดียว นะไม่ว่าตายด้วยสาเหตุอะไรเอาเนื้อไปขายอย่างเดียวแต่ก่อนเขาจะไปทิ้ง
เจอมาสิ
นะ
ว่าหมาตายมาเต็ม
สมัยสมัยปู่อาตมาเนี่ยเล่าให้ฟังว่า คือเป็นวัยรุ่นไงเป็นเด็กหนุ่มอายุหกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย
โอ้โลก
อ่า แล้งเวลา ในวัวควายมันตายเขาจะไปทิ้งที่มีที่ทิ้งเสร็จแล้วแล้วแล้งแล้งก็ลงมากิน ด้วยความเป็นวัยรุ่นก็อยากจะเล่น อยากจะจับแร้งอยากจับใช้อะไร ใช้หัวหัวกลอย โยมไปเห็นหัวกลอยไหม
เคยแต่ตอนทำเสร็จแล้ว
ยังจะเป็นเครือของเขาวันเขาจะเป็นน้ำหนักเนี่ย หรือเห็นแต่สำเร็จรูปแล้วขูดมะพร้าวใส่ ร้อยจมูกเลยใช่ไหม นั่นแหละเขาจะเอาหัวกลอยสดๆนั่นตำตำตำแล้วไปยัด ยัดในทวารยัดในซากของสัตว์ พอแรงมันมากินแล้วมันเมา หัวกลอยเมาบินไม่ขึ้น
อ๋อ
ก็เลยไล่จับกันเลยเดี๋ยวนี้รุ่นปู่เล่าให้ฟังนะ
แล้วเขาจับอะไรกันคะ
จะไปเล่นด้วยความคะนองเลยอยากจะจับเล่นมันบินไม่ขึ้นนะพอไปแล้วบินไม่ขึ้น
เมา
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 เพราะนั้นหัวกลอยเนี่ยมนุษย์เราก็เก่งเหมือนกันนะ คันขนาดไหนก็ทำกินได้คนเรามนุษย์เรา
ทำกินได้ใช่ลอย
อืม
นะ
เมา
ต้องอาศัยน้ำไหลใช่ไหมช่วงน้ำไหลเนี่ย เราจะไปเอาไปแช่น้ำไว้
ใช่ แช่น้ำไหล
นะถ้าทำไม่เป็นเมานะ
คนลาวอ่ะกินตักข้าว
นะ เห็ดเหมือนกันเห็ดปูเห็ดปลาเนี่ย
คนลาวน่ะ
เออ
เมาแล้วก็ขุดดินฝังกัน
ลูกจ้าง กินตักข้าว
เมื่อปีสองปีที่แล้วนี่บ้านใกล้ๆกับอาตมา
ใช่
ช่วงนี้แหละเห็ดละโงกอะไรเกิดเนี่ย
อืม
พ่อแม่ก็เลยเก็บมาไปอยู่ในสวนยางเขาฉีดยา ในสวนยางต้มฟีดไว้ส่งมาให้ลูกที่ทำงานอยู่โรงงานสองคนปรากฏว่าส่งมาแล้วตายทั้งสองเลย เบื่อเห็ดไงเห็ดเมา
เห็ดเหลืองมีนะเห็ดเหลืองเห็ดพิษอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดชักโกรธคิดชักนะคิดชักแปลว่าแรงมองไกลๆยอดภูเขาน่ะเหมือนหัวแรง นะเหมือนแรงนะถ้าอยากจะดูแรงเป็นตัวหน้าตาอย่างไรเราก็ไปดูใน
เมื่อ
ในในยูทูบมีเยอะแยะ
เหมือน
นะที่อินเดียนั้นมีมากเพราะว่าเขาจะไม่นิยมฝังเขาจะทิ้งศพคนศพสัตว์ตายเนี่ย อยู่แถวแถวเมือง ในเขตทะเลทราย เมืองใจบุชัยปุระ นะใจซันเนียเป็นทุ่งทะเลทรายเพราะว่าอาตมาก็ไปมาแล้วล่ะถึงได้เล่าให้ฟัง เวลารถไฟวิ่งไปตามรางรถไฟเนี่ยจะมีพวกอูฐป่ามันข้ามถนนก็โดนรถชนเขาก็ไปทิ้งแรงลงมากิน นะลงมากินซากมันก็ยังมีให้เขาอยู่ได้ แต่คนไทยปัจจุบันนี้กินหมดแรงมาแล้วก็อดตายแน่นอน นะ ซากมันไม่เหลือ เพราะนั้นคิดชักโกดคือภูเขาหัวแรง
หัวแรงภูเขาหัวแรง
ในภูเขาชิยกุฏในเมืองราชคฤห์นี่นะมันจะมีภูเขาอยู่ห้าลูก ลายล้อมอยู่ห้าลูก เป็นเมืองที่มีชัยภูมิที่ดีใครมีทางเข้าทางออกทางเดียว คนศัตรูที่จะเข้ามาตีต้องเดินข้ามภูเขาทั้งห้าลูก อ่าคิชฌกูฏเมืองราชคฤห์อยู่ตรงกลาง อยู่ใกล้ที่สุดก็คือภูเขาคิชฌกูฏมีเวภาละเวทุลละ อิสิคิริคิชฌกูฏปะพะตะเนี่ยมีภูเขาลายล้อมไปห้าชั้นเพราะนั้นเป็นเมืองที่เป็นชัยภูมิที่ดีพระเจ้าพิมพิสารในตอนต่อมาคือพระเจ้าชาตศัตรู นะที่ครองนครนั้นจึงเป็นเมืองมั่นคง นะเมืองอีกสิบห้าเมืองไม่สามารถจะตีได้เลยเพราะว่ามีชัยภูมิที่ดีจากนั้นเมื่อสิ้นรัชสมัยของ พระเจ้าพิมพิสารและก็พระเจ้าชาติศัตรูขึ้นครองละ แล้วพระเจ้าก็พยากรณ์ว่าต่อไปนี้ มหานครราชคฤห์แล้วก็เมืองหลวงนี่ก็จะได้ย้าย ถ้าจะให้เจริญรุ่งเรืองต้องย้ายเมืองไปไว้ใกล้ท่าน้ำ ก็เรียกว่าเมืองปัตตนะ ทุกวันนี้ยังชื่อใช้ว่าปัตตนะอยู่นะเมืองเก่าเมืองหลวงใหม่ของราชคฤห์ ของแคว้นมคธเมืองหลวงใหม่เจ้าชาติศัตรูก็เลยย้ายมาที่ท่าน้ำเรียกว่าปัตตนะแปลว่าท่าน้ำฝั่งแม่น้ำคงคา และ เมื่อสิ้นรัชสมัยของ พระเจ้าชาติศัตรูแล้วเมืองปัตตนะก็จะล่มคือมันอยู่ฝั่งริมฝั่งนะน้ำก็ซ้อทุกปีทุกปีทุกปีก็เลยล่มจมหายในแม่น้ำคงคา แต่ทุกวันนี้ยังเป็นชื่อเมืองเดิมอยู่ปัตตนะ จะมีสะพานข้ามแม่น้ำยาวที่สุดแม่น้ำคงคา มองลงมาจะมีสวนกล้วย สุดลูกหูลูกตานะเพราะนั้นถ้าโยมเคยไปแล้วก็ นะหรือเราจะจัดไปอินเดียสักปี
อุ้ยดีค่ะ
จัดไปเหมาลำไปสักปีไง
หนูเห็น หนูเห็นพูดนานแล้วเมื่อไหร่จะพาหนูไปไม่มีต้นไม้ค่ะ
อ้าวก็พูดแล้วมันโควิดเข้ามา
ไม่มีต้นไม้ใหญ่
แต่มาไปสุดท้ายก็กลับมาแล้วโควิดเข้าพอดีปีสองพันสิบเก้ากลับมามกราปีสองพันสิบเก้า
ใช่ค่ะใช่ใช่
นะ
ใช่หรอ
ครั้งสุดท้ายที่ไป
ใช่
ไม่ค่ะเปลี่ยนไปค่ะ
นะก็ต้องไปอีกนะ
ไปอีกค่ะ
เดี๋ยวต้องไปทำพาสปอร์ตแล้วขาดมันหลายเดือนแล้ว
เออใช่
มันต้องทำโยมทำพาสปอร์ตได้ง่ายกว่าพระพระทำยาก
อ้าวเหรอ
พระทำยากก็จะได้ลายเซ็น ลายเซ็นเจ้าคณะเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดภาค
ของเราทำ
เข้าประชุมอส
ชั่วโมงเดียวก็เสร็จละ
ทำยากพระทำยาก เอาต่อมาเนี่ยครับภูเขาคิชฌกูฏนะที่ที่หนึ่งภูเขาคิชฌกูฏเมืองราชคฤห์ เป็นเมืองเป็นเป็นภูเขาเป็นเมืองที่ พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปพัก ในระยะช่วงหลังจากหน้าหนาวเพราะเมืองเขาที่จะเมืองที่จะกูฏเมืองเมืองราชคฤห์นี่จะเป็นเมืองที่ไม่ค่อยร้อน ถึงการอากาศแดดร้อนจัดๆขึ้นไป ที่กุฏิของพระพุทธเจ้าเย็นนะโยมนะมันก็เป็นเรื่องอัศจรรย์นะ เย็นมูลคันธกุฏิเนี่ยคือภูเขาที่เรียกปวดเย็น นะมันไม่ร้อน นะมันก็เป็นสิ่งที่แปลกแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยจำพรรษาแต่ว่าไปพัก หลีกลี้ผู้คนไปบ้าง และข้างล่างก็จะมีถ้ำพระอาไอ้ถ้ำพระสารีบุตรโมคคัลลานะที่พระเทวทัตกิ้งหินเป็นทับพระพุทธเจ้านะแล้วก็มีกุฏิพระอานนท์ ก่อนจะขึ้นมาแล้วก็มีเหวที่ อัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสารจะกระโดดหน้าผาตาย เพราะว่าตั้งครรภ์แล้วหมอโหรก็บอกว่าลูกในท้องนี่จะฆ่าพ่อจะทำผิดถูกฆ่า
ไปฆ่าตัวตาย
ก็จะไปโดดกระโดดฆ่าตัวตาย พระเจ้าพิมพิสารก็ไม่เป็นไร นะเด็กมันไม่รู้เรื่องมันไร้เดียงสาเราต้องดูแลเขาดีๆก็แล้วกัน นะคนสุดท้ายก็แน่เหมือนกันนะโหรเขาก็เก่งเหมือนกันนะ นะคนสุดท้ายก็ฆ่ามันเป็นก็เป็นราชวงศ์ที่ถูกฆ่า เพราะฉะนั้นต้องไปดูถึงสถานที่จะได้เห็นภาพพจน์
ใช่
นะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มีแต่คนขายสร้อย
อ่า มันต้องเหมาลำไปนะมันต้องเหมาลำไปสักวันนะ
คนขายสร้อย ไป ไป ไปมาแล้วบอกประสบการณ์
อ่า เออไปเช้าเย็นกลับมัน
ไปที่สิบวันสิบวัน
อ่า เหมาเหมาลำไปเรียนสักวันนะ
ไปที่สิบวัน
อ่าอย่างน้อยก็สักอาทิตย์หนึ่งนะ ดูรวมรวมเดินทางด้วยอาทิตย์หนึ่ง
พูดดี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 
อาปยองมาอาตโคภควาภิกขุอามันเตสิอาตโคแปลว่าครั้งนั้นแล ภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้ามีประธานอยู่ตรงนี้ อามันเตสิเรียกมาแล้ว เรียกมาแล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลาย อาตโขครั้งนั้นแลเขาบอกว่าประเภทกลุ่มนิบาตบอกเวลาบอกการ นิยมแปลก่อน เอตังอโหสิก็เป็นเอตังอโหสิ เอตังจินตนากันว่าความคิดนั่นอโหสิได้มีแล้วสามเณรานังแก่สามเณรทั้งหลายว่า กตินุโคมากังสิกขาปทานิ อันนี้ไม่ได้เคาะนะอ่านว่าสิกขาบททั้งหลายของเราทั้งหลายมีเท่าไหร่หนอแล เณรน้อยนะสามเณรที่ยังไม่รู้ว่าเณรมีศีลเท่าไหร่นะสิกขาบทก็คือศีล ศีลของเราทั้งหลายมีเท่าไหร่มีกี่ข้อนั่นเองนะ ตอนนี้ อันเราทั้งหลายอันนี้อันเราทั้งหลายพึงศึกษาในสิกขาบทไหน แต่ว่าเณรน้อยและเรียนสามัญไม่รู้ว่าจะศึกษาเรื่องอะไรในสิกขาบทคือในศีลข้อไหน อย่างนี้เป็นประโยคภาวะวาจกกันหักกันอาจจะอัมหิสิกิตปันติ อ่าสัตทิศเราก่อนที่เราจะแปลเรามาดูภาวะเราจะตัดทิศก่อน นะตัดทิศ เข้ากับสมากับสอื่นเอาภาวะออกเสียก็ได้ เนี่ยเห็นไหมที่บอกว่าเพื่อความเป็น ที่นั่งแห่งพระศาสดาที่ตรงนี้คือมองดูตรงนี้ที่ภาวะตัดทิเพื่อความเป็นมาจากภาวะสัตว์ นะ ภาวะตัดทิก็คือใช้ปัจจัยหกตัวนี้แทนภาวะสัตว์ ใช้แทน ใช้ปัจจัยแทนภาวะสัตว์มีคำแปลว่าความเป็น นะ ภาวะสัตว์ เนี่ยภาโวเนี่ยนะเนี่ยภา ภาวะ แปลว่าความเป็น ความเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ นะ ปัจจัยทั้งหกตัวเนี่ยหกตัวเนี่ยใช้แทนศัพท์นี้ใช้แทนภาวะสัตว์ อย่างนิสินเนี่ยโดยนิสินนัตถายะเพื่อความเป็นที่นั่งแห่งพระศาสดาเนี่ยเนี่ย นิสินนัตถายะ โดยเขาบอกว่าตัดเอาภาวะออกเสียก็ได้ตัดออกนิสินนัตถายะ เนี่ยตัดตัดออกแต่คำแปลก็ยังคงไว้ นี่คำแปลก็ยังคงไว้ นะภาวะตัดทิศเนี่ยมีค่ากล่าวถึงความมีภาวะสัตว์โดยภาวะตัดทิศนี้ลงนี่ตามปัจจัยเสียนอกนั้นบทลงบทลงก็คือบทสำเร็จรูป นะบทสำเร็จรูป อ่าอยู่ในไฟล์อีกชุดหนึ่งก็จะมี นะหรือโยมจะดูดูใน หนังสือไวยากรณ์ก็ได้ เอาเรื่องบทลงคือบทสำเร็จรูป เช่นในประโยคนี้ว่าบุคคลผู้ละและซึ่งอาสนะในท่ามกลางเพื่อความเป็นที่นั่งแห่งพระศาสดา มันบ่งบอกถึงภาวะอาทิตย์ตรงนี้ว่าความเป็น เพื่อความเป็นที่นั่ง ตรงนี้ ความเป็นเพื่อความเป็นคำว่าความเป็น นี่แค่นี้ นี่คือใช้แทนเขาบอกว่าตัดพาเอาภาวะออกเสียก็ได้ ไม่มีคำว่าภาวะแต่ว่าคำแปลเราก็ต้องใส่เข้ามา คำแปลต้องใส่เข้ามาบทโรงเนี่ยบทโรงเป็นนักองค์สกลิง บทโรงก็คือบทสำเร็จรูปเป็นนักองค์สกลิงเอกวจนะอย่างเดียวสำหรับตามปัจจัยนิยมบทโรงเป็นอิทธิลิงเอกวจนะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นบทโรงหรือบทสำเร็จรูปของภาวะอาทิตย์มีสองลิงคือนักองค์สกลิงและอิทธิลิง อิทธิลิง ดูภาวะอาทิตย์ในเมื่อกล่าวถึงแล้ว เห็นไหมเนี่ยจันทตังเนี่ยนี่คือบทลง เนี่ยจะเป็นนักองค์สกลิงทั้งหมดเลย จันทตังแปลว่าอันว่าความเป็นแห่งพระจันทร์ นะ เดี๋ยวดูอีกชุดหนึ่ง จะได้ อันนี้เอาไวยาไวยากรณ์ก่อนอันนี้ อ่าเนี่ย จันทสะภาโวจันทตังเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าใช้ภาปัจจัยหกตัวนี้แทนภาวะสัตว์ ภาโวอันว่าความเป็นจันทสะแห่งพระจันทร์ จันทตัง ชื่อว่าความเป็นแห่งพระจันทร์แปลเหมือนเดิมนะบทวิเคราะห์แปลอย่างไรบทตรงก็แปลอย่างนั้น นี่บทตรง เอาบทวิเคราะห์ออกไปบทวิเคราะห์จันทสะภาโวนี่ถึงนี้เขาเรียกว่าบทวิเคราะห์จันทตังแปลว่าบทตรงหรือบทสำเร็จรูป ส่วนมากสำเร็จรูปนิยมจะ คุ้นชินดีแต่ว่าบทตรงหนึ่งคงจะเหมือนถึงกับตรงอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ อันนี้บทตรงคือบทสำเร็จจากการวิเคราะห์ ไม่ใช่ศัพท์เฉพาะนะ ความเป็นก็คือภาโวเนี่ยแปลว่าความเป็น เนี่ยอันนี้จะไม่ใส่สโลว์นี่ก็พิมพ์ผิดแล้วเนี่ย โยมก็ไม่ทักเนาะ อ่าอันนี้พิมพ์ผิดนะ มนุษย์สาภาโวมนุษย์ตัง
ให้เอาหนังสือ
เราก็แปลว่าภาโวอันว่าความเป็นมนุษย์ศาสตร์แห่งมนุษย์ มนุษย์ตังชื่อว่ามนุษย์ตะก็คือความเป็นแห่งมนุษย์นั่นเอง เนี่ยเวลาเขาแปลบทวิเคราะห์บทองค์บทวิเคราะห์ก็จะนิยมทับศัพท์ไว้ลบที่พัดออก แต่ก็แปลว่าความเป็นแห่งมนุษย์ นี่เหมือนกันภาโวอันว่าความเป็นดันดิโต ดันดิโนแห่งคนมีไม้เท้า จันทตัง ชื่อว่าดันดิตะดันดิตังความเป็นแห่งบุคคลผู้มีไม้เท้าในมือนะ เนี่ยภาโววันนั้นนี่คือบทวางลงด้วยมนุษย์สัตตังจันทตัง ดันดิตังปาจากัตตังนีลตัง ความเป็นแห่งของเขียวชื่อว่านีลตัง นีลตังความเป็นของของเขียว แสดงว่าประเภท ตัวหนอนตัวบุ้งไม่กินใบไม้ก็เขียว นายปัจจัยมีมีอำนาจพฤกษ์มันมีอะไรมีอำนาจพฤกษ์ ต้นศัพท์ลบนะแปลงยะแปลงยะกับที่สุดท้ายเป็นอย่างอื่นบ้างก็ได้ เราบอกว่าอะไรมีอำนาจพฤกษ์ต้นศัพท์แล้วลบนะ เห็นไหม นอนหนูนอนเองกับยอยักษ์เขาให้ลบนอนนอนเองออกเหลือยอยักษ์ นะลบยักษ์ ปัณฑิตสาภาโวปัณฑิจังเนี่ยกุศลสาภาโวโคสันลัง อ่าตัวนี้ที่ว่าโคสันลังเพราะว่าพฤกอุเป็นโอเขาบอกว่าพฤกก็ได้เห็นไหมนี่เนี่ยบทเกียรนี้คือพฤกเอาก็ได้ เนี่ยเอาอุเป็นจอสระอุเป็นสระโอ เหมือนคำว่าคราวก่อนนิยมอายกตัวอย่างว่ากระทรวงกลาโหม กลาโหมมาจาก กลาหะและอุมะ โหมกับอุมะ เพราะฉะนั้นเอาสโลเป็นสโลใช่ไหมเนี่ย อุมะ นี่ก็เอาสโลเป็นสโลนะโหม โหมะเนี่ย ตัวนั้นมากันกุศลเอาอุเป็นโอเป็นโกโกศลนะโกศล นะโกศล นะเอาอีเป็นเอก็ยังมีนะเช่นดวิเป็นดเว นะดวิสอง นะตีเป็นเตนะเอาสลีเป็นสเล นะแต่ว่าสาม นะ สามัญสาภาโวสามัญญัง นะสามัญญัง นะความเป็นแห่งสมณะสามัญญะสุหาทัสสะความเป็นแห่งคนมีใจดี ใช่ไหม แรงไลยะเป็นละละใช่ไหม แรงตายะเป็นจาจา ตายะเป็นจาจา นะ มันก็มีข้ามสายพันธุ์บ้างแปลงนะปุริสาภาวโปริสังเนี่ยเราสรุปพฤษอ่าอย่างนี้เขาเรียกว่าพฤษอูเป็นโอนะมีอำนาจพฤษต้นสัตว์ต้นสัตว์ก็ ก็คือนี่ อุเนี่ยสระอุนี่คือต้นสัตว์เนี่ยเอาสระอุตรงนี้เป็นสระโอ นี่นี่เป็นสระโอ เนี่ยเป็นสระโอ นี่เขาเรียกว่าพฤษต้นสัตว์ อ่านี่เห็นไหมนี่ก็เป็นเนนะเอาสลีเป็นสเลเนี่ยเนี่ยนี่ปักกัดเป็นเนปักกัน อุเป็นโอโอปมังความเป็นแห่งอุปมา อ่าโอนี่พฤษ เพราะนั้นอ่าถ้าสายภาษาไทยมาเรียนอย่างนี้ก็เรียกว่าฉลุยเลยนะ อ่ามีการยักย้ายถ่ายเท มีพฤษมีตาตาตานะปัจจัย เนี่ยเห็นไหมนี่มันมันก็มองเห็นปัจจัยอยู่ต่อเต่าสองตัว แล้วก็นอนหนูเนี่ยตาตานะมันตัวเห็นปัจจัยอยู่ อย่างนี้ไม่ก็จะมีปัญหาถ้าอย่างที่อายุปัจจัยที่ยกตัวอย่างให้เห็นให้ให้ให้ดูน่ะมันมองไม่เห็นคำเลยแต่ก็รู้มีข้อสังเกตได้
ตรงไหน
นะ ชายายะภาโวความเป็นแห่งเมียความเป็นแห่งชายา ชายตะ เพราะนั้นเป็นสองตามปัจจัยที่ทิลิงไงบอกว่ามีทิลิงตามปัจจัย มูรุโนภาโวมุรุตาความเป็นแห่งคนอ่อนน้อม นะอ่อนอ่อนน้อมนะ ที่ว่ามุรุตาเนี่ยมองเห็นมุรุตาแยกตาม กัญญากัญญากัญญาโยกัญญาแยกตามกัญญา นะวิรารามัสสะภาโว ความเป็นแห่งคนมีความหลับเป็นที่มายินดี นะ ถ้าไม่ได้หลับไม่ได้ยินดีนะชื่อว่านิทารามตา
เนี่ยหนูกำลังหลับ
สหายกัสสะภาวะสหายตาความเป็นสหายเพราะนั้น ตัดภาวะตัดทิศนี้เป็นสองลิงคือหนึ่งนับปุงสกลิงสองเป็นอิทธิลิงตาปัจจัยเป็นอิทธิลิงที่เหลือเป็นนับปุงสกลิงหมด นะ เนี่ยความแปลเพราะนั้นเวลาแปลอ่านว่าความเป็นแห่งความเป็นแห่งเนี่ย นะเนี่ยก็คือมาจากภาวะสัตว์ สรุปก็คือปัจจัยหกตัวในภาวะตัดทิศ ใช้แทนภาวะสัตว์ที่ว่าความเป็นแห่ง นะข้างหน้าไม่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 ได้ห่างวิภัตนะความเป็นแห่ง ของอันบุคคลพึงยินดีรมณียสัตว์นะ ภาษาไทยเราก็ไปใช้นะคำนี้ มนุษยศาสตร์เป็นที่ฟูใจ ชอบใจ ปัจจัยพิเศษนิยะในยะวยะใช้แทนภาวะสัตว์เหมือนกัน อันนี้มาจากบาลีใหญ่ ใช้แทน ความเป็นเหมือนกัน ส่วนที่จะให้สังเกตก็คือมันจะมีสองคำที่คล้ายๆกัน มีความคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน กิริยากิจอันความเป็นแห่งและก็มีภาวะสาธารณะตรงนี้ ที่บอกว่ามันจะมีความคล้ายกันยุปัจจัยภาวะสัตว์ แปลว่าความเป็นอันเช่นสัตถุขมนาภาโอ เพราะฉะนั้นเห็นอย่างนี้ เรารู้ได้เลยว่านี่คือแค่ภาวะยุปัจจัยในภาวะสัตว์ นะเนื่องจากว่า ถ้าเป็นปัจจัยทั้งหกตัวมันเป็นสามารถเป็นได้สองลิงใช่ไหมณปุงสกลิงและอิทธิลิง ไม่มีปุงลิงแต่ถ้าเห็นภาวะเห็นโอขึ้นมาทันทีนี่ก็คือเป็น ยุปัจจัย ภาวะสาธารณะ นะแต่ยุเป็นอันนั้นความเป็นแห่งการอันว่าความเป็นคืออันไป ของพระศาสดาแห่งพระศาสดาเป็นต้นเพราะนั้น เห็นอย่างนี้แล้วอย่าแปลผิดเด็ดขาดนะ มันคล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน นะมีความแปลอันหนึ่งคือความที่แห่งนี่ความที่แห่งแห่งใครก็แล้วแต่นะเสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาว่าเป็นผู้เป็นหญิงเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนยุปัจจัยในภาวะ สาธารณะอย่างนี้ก็คือความเป็นคืออันไปแปลเข้าไปเลยของพระศาสดา อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่นำมานะ มีพักไม่ได้พักสักสิบนาที เรื่องในวันนั้นวันนี้จะต่อเรื่องอะไรพระเทวทัตอะไร
ค่ะ
หรือเทวทัตตัดงานเนี่ย
ค่ะยังไม่ได้ยังไม่ได้เลยค่ะ
ช่วงนี้อยู่ในระบบ
เทวทัตตัดงา <laughs>
ที่ผ่านมาไม่ว่าง สอบด้วยงานงานทำงาน
ว่ามันเป็นเรื่องนิทานเนี่ยโยมไปอ่านมันก็รู้เรื่องแล้ว นะ
ใช่ค่ะ
ไปอ่านอ่านเนื้อหารู้เรื่องแล้วรู้แล้วก็เรื่องนี้เป็นอะไรอะไรทำให้เรานึก มีภาพออก
อันนี้ใช่ไหมคะ เทวดาใช่ไหม
ใช่ใช่
หนูอ่านดู
เอออ่านนั่นอ่านอ่านแล้วรู้เรื่องไหมเนี่ย
ค่ะมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นเหมือนนิทานอะไรนิทาน
ไม่รู้เห็นเขาแปลแล้วไม่รู้ ต้องแปลเองหนูก็ไม่รู้เรื่อง
เหมือนหนังเรื่อง
เอาดูให้คือให้รู้เรื่องก่อนแล้วเราก็มาดูเทคดูบทบาลีภาษาบาลี
พระเจ้า ค่ะ คือ
ก็คือเขาไป search
มันก็เหมือนกับเหมือนกับที่เป็นนิทานเราเล่าเล่านิทานอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
แล้วเขาก็พิมพ์ search ในบริษัทเขาเขาก็พิมพ์
อ่านแล้วจะแปลก แต่ฝั่งขวามือนี่
search หาเลย นี่ก็
ค่ะแต่บ้านเนี่ยเข้าใจ
มีไหมล่ะพระอาจารย์ส่งมา
เข้าใจรู้เออเข้าใจแต่บัตรฝั่งฝั่งฝั่งขวามือแต่ฝั่งซ้ายมือนี่ก็
จะส่งมาวันนี้เหรอ
ดูอ่านอ่านหลายรอบแล้วเออเข้าใจ
ถ้าวันนี้
เราก็ดูดูคำแปลวิภัตติ แต่ซึ่งสู่ยังสิ้นด้วยโดยอะไรก็เรานึกถึงวิภัตตินั้น
ค่ะ
แล้วเราก็จะมองเห็นว่าคำนั้นมันเป็นวิภัตติอะไร หรือมันเป็นคำไหน
แล้ว อะไรอ่านนี่น่าน่าสนใจนะ ไม่ไม่
มันก็ปกติแล้วเรียนใหม่ๆเนี่ย
มีคนเขาอ่านในพระอะไรเงี้ยเพราะว่า
อย่างนี้ว่าซึ่งอย่างนี้เราก็มองเห็นว่าคำว่าซึ่งมันต้องเป็นทุติยาวิภัตติเราก็ไปหาคำคำที่เป็นทุติยาวิภัตติ ซึ่งอย่างนี้แสดงแล้วอย่างนี้มันต้องเป็นการกิริยาเราเนี่ยซึ่งคำอย่างนี้ใช่ไหม ดูก่อนมันก็เป็นอารัมภณะอย่างนี้แล้วก็ไปดูคำบาลี
อืมน่าสนใจ
อย่างครั้งนั้นในวันหนึ่งเดี๋ยวนี้เสมอไปเลยอาเทกดิวสัง
โอเค
เนี่ย แปลอย่างนี้ตลอดเลยครั้งนั้นในวันหนึ่ง หรือ มันมีมันมีคำอาเทกดิวสังจะจะแปลเฉพาะนี้ก็ได้นะเนี่ย
ค่ะ
อาเท ก ทิวสังเนี่ย
ไม่ไอ้นี่คือ
นะ หรือเราจะแยกออกก็ได้อาถะ
ไม่
เอ
อ๋ออ่าน
กะ ทิวสัง เนี่ยใช้ได้สองอย่าง เนี่ย
อ่านหลายรอบ
ถ้าครั้งนั้นในวันหนึ่งก็คือแยกออกเอาคำข้างล่างข้างล่างนี้ ที่สองเนี่ย
คุณอ่านแล้วคุณหมอสนุกมากเลย
เนี่ย ครั้งนั้นมาจากอาถาในวันหนึ่งเอกทิวสังนี่เขาเปลี่ยนแปลแปลเอาตามตามสูตรที่สองเนี่ย ส่วนข้างบนอาเถกนิวสัง นิยมแปลว่าครั้น
เรื่องแห่งเทวราช
ภายหลัง อ่านะ วันหนึ่ง อ่าเนี่ย
จำได้
โดยไม่แยกสนธิก็จะมีคำแปลข้างบนนะ ครั้นภายหลังณวันหนึ่งอัตเถกเทวสัง ส่วนในนี้ท่านใช้ข้อที่สอง แปลแปลโดยอาจแปลเนื้อความตัวนี้แปลว่าต่อมาวันหนึ่ง
ต่อมาวันหนึ่ง
อ่าเหมือนเราเล่านิทานนะ
ขั้น
เราไปต่อมาวันหนึ่ง
ขั้นใน ขั้น
ช้างออกมาจากถ้ำแล้ว
ใน
One once upon a time.
ออกมาเราเล่านิทานอย่างนี้
Once upon a time.
เอ อนั่นแหละต่อมาวันหนึ่ง เออเนี่ยถ้าแปลเป็นอัดมันง่ายแปลเป็นอัด เพราะฉะนั้นเลือกเอานะนักศึกษาเลือกเอาเอาแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองก็ได้ แบบที่หนึ่งเราแปลแบบนี้อาเทกิริวสังครั้นภายหลังนักวันหนึ่ง
เนี่ยอาจารย์นะครั้งที่สองนี่คือไหลเลย
ในหนังสือของวัดพระธรรมกายนั้นใช้สูตรของสูตรข้างล่างนี้ท่านแยกออกให้อาถรรพ์ แยกออกอาถรรพ์อาเทกิริวสังแยกออกอาถรรพ์ครั้งนั้นเอกริวสังในวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะใช้อะไรก็แล้วแต่ให้อยู่ในสองอย่างนี้ อย่ามีอย่างที่สาม